เหตุให้ไม่ปรินิพพานในปัจจุบัน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรหนอเป็นเหตุ อะไรหนอเป็นปัจจัย ที่ทำให้สัตว์บางพวกในโลกนี้ไม่ปรินิพพานในทิฏฐธรรม ท่านผู้เป็นจอมเทพ รูปทั้งหลายที่จะพึงรู้ได้ด้วยจักขุมีอยู่ เป็นรูปที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยแห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด ถ้าว่าภิกขุย่อมเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ เมาหมกอยู่ ซึ่งรูปนั้นไซ เมื่อภิกขุนั้นเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ เมาหมกซึ่งรูปนั้นอยู่ วิญญาณนั้นเป็นวิญญาณอันตัณหาในอารมณ์คือรูปอาศัยแล้ว วิญญาณนั้นคืออุปาทาน ท่านผู้เป็นจอมเทพ ภิกขุผู้มีอุปาทานย่อมไม่ปรินิพพาน ท่านผู้เป็นจอมเทพ เสียงทั้งหลายที่จะพึงรู้ได้ด้วยโสตะมีอยู่ เป็นเสียงที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยแห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด ถ้าว่าภิกขุย่อมเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ เมาหมกอยู่ ซึ่งเสียงนั้นแล้วไซ เมื่อภิกขุนั้นเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ เมาหมก ซึ่งเสียงนั้นอยู่ วิญญาณนั้นเป็นวิญญาณอันตัณหาในอารมณ์คือเสียงอาศัยแล้ว วิญญาณนั้นคืออุปาทาน ท่านผู้เป็นจอมเทพ ภิกขุผู้มีอุปาทานย่อมไม่ปรินิพพาน ท่านผู้เป็นจอมเทพ กลิ่นทั้งหลายที่จะพึงรู้ได้ด้วยฆานะมีอยู่ เป็นกลิ่นที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยแห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด ถ้าว่าภิกขุย่อมเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ เมาหมกอยู่ ซึ่งกลิ่นนั้นแล้วไซ เมื่อภิกขุนั้นเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ เมาหมก ซึ่งกลิ่นนั้นอยู่ วิญญาณนั้นเป็นวิญญาณ อันตัณหาในอารมณ์คือกลิ่นอาศัยแล้ว วิญญาณนั้นคืออุปาทาน ท่านผู้เป็นจอมเทพ ภิกขุผู้มีอุปาทานย่อมไม่ปรินิพพาน ท่านผู้เป็นจอมเทพ รสทั้งหลายที่จะพึงรู้ได้ด้วยชิวหามีอยู่ เป็นรสที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยแห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด ถ้าว่าภิกขุย่อมเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ เมาหมกอยู่ ซึ่งรสนั้นแล้วไซ เมื่อภิกขุนั้นเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกซึ่งรสนั้นอยู่ วิญญาณนั้นเป็นวิญญาณอันตัณหาในอารมณ์คือรสอาศัยแล้ววิญญาณนั้นคืออุปาทาน ท่านผู้เป็นจอมเทพภิกขุผู้มีอุปาทานย่อมไม่ปรินิพพาน ท่านผู้เป็นจอมเทพโผฏฐัพพะทั้งหลายที่จะพึงรู้ได้ด้วยกายะมีอยู่ เป็นโผฏฐัพพะที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยแห่งความใคร่เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด ถ้าว่าภิกขุย่อมเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ซึ่งโผฏฐัพพะนั้นแล้วไซ เมื่อภิกขุนั้นเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกซึ่งโผฏฐัพพะนั้นอยู่ วิญญาณนั้นเป็นวิญญาณอันตัณหาในอารมณ์คือโผฏฐัพพะอาศัยแล้ว วิญญาณนั้นคืออุปาทาน ท่านผู้เป็นจอมเทพภิกขุผู้มีอุปาทานย่อมไม่ปรินิพพาน ท่านผู้เป็นจอมเทพธรรมารมณ์ทั้งหลายที่จะพึงรู้ได้ด้วยมนะมีอยู่ เป็นธรรมารมณ์ที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยแห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด ถ้าว่าภิกขุย่อมเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ซึ่งธรรมารมณ์นั้นแล้วไซ เมื่อภิกขุนั้นเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกซึ่งธรรมารมณ์นั้นอยู่ วิญญาณนั้นเป็นวิญญาณอันตัณหาในอารมณ์คือธรรมารมณ์อาศัยแล้ว วิญญาณนั้นคืออุปาทาน ท่านผู้เป็นจอมเทพภิกขุผู้มีอุปาทานย่อมไม่ปรินิพพาน ท่านผู้เป็นจอมเทพนี้แลเป็นเหตุ นี้แลเป็นปัจจัยที่ทำให้สัตว์บางพวกในโลกนี้ไม่ปรินิพพานในทิฏฐธรรม